เอาเลยไปลองเลย
เอาไปซื้อที่
งบเลย
แล้ว
งบเลย
ฮะ
ซีดกินข้าวแล้วแม่
งบไปถามไว้เพราะยังไงเอาถามงบกันถามงบกันป่าถูกแกน
โอ้ลืมเอา
ไปเอาอันนี้
อนุมัติยังอนุมัติยัง
นี่ไป
เก็บบินให้กันอยู่บ่ละบินน่ะเห็นมันหายได้บินน่ะ
ถามมึงไม่พ้นแล้วสิไปถามยังจะเออน้ำข่อย
ทางมาทางมาบินมาเก็บให้มันบอกละเอียดจักที่นี่ไหนเก็บบินมาให้กันพอ
แซ่บบ่พ่อใหญ่พันธุ์ แซ่บเลยเนาะป่นปลาทู
เออก็คือคือจังหวะอะไรเอาออกขังคือว่าอะไรครับไม่หาย
จับปลาแดกเป๊ะ
ถ้าทางเออถ้าทางเอาออกหน้ามันไม่แลกจะไปซื้อที่เดียว
เออ
ๆแม่น
เออเออเออ
แม่น
เออ
เออไป
แม่นจนนอนวิน
ไปบอกเราไป
เข้าไปบอกไปเห็นละเข้าไป
โอเคโอเคโอเค
เขาหนามันคือขาวทำไม
ว้ายกินที่พี่กันแดดหมดเนี่ย
เขาสร้างแล้วมันหนาขาวเรียบเนี่ย
เอากระขาวเราก็ท่า
อ่า
เอากระไปท่าขึ้นอยู่อ้าวลูก
ครีมกันแดด เจ้าเนาะวันวันผู้ให้พี่เจ้าหน้าพ่ออาบ
กันลูกยังมาทากูหลายเลย
มันว่าหน้ามันขาวบ่
เลย
โอ้ยครีมกันแดดดีพี่เลยครับผมนะขาวอ่องต้องผมนะ
โอ้
แต่มันขาวขาวกับยาสี
เอาแม่นบ่
เจ้าเบิ้ง เอ้ยหัวท่า
โอ้
โอ้กันก็ใส่
ครีมที่พี่ได้เนี่ยนะ
ของเขายา
กันก็ใส่คือเหลว
ของเขายาสียังแบบ
เจ้าใส่กี่เจ้าใส่กี่ที
เหลื่อมๆ อยากจะหมด
ไผสิใส่ที
เจ้ายานน้ำมันเบิดนี่เบิ้งหน้าขาวก็เบิ้งนี่เขาบ่ขี่ทีใส่
เอากับประหยัดไส้เนาะประหยัดไส้ย่านมันเบิด
เบิดแล้วก็สิไปลักเอาก็ได้ดอก
แต่รักใส่ ไม่ให้ถูกให้ใหญ่ที่หาหาอะไรอย่างเดียว
เฮ็ดบาป
ข่อยเอฟซีซื้อให้ข่อยสามหลอดผมนี่เมื่อกี้นี่ข่อยเลยบ่ขี่ที
<laughs> โอ้ได้สามหลอด
เออเอฟซีซื้อให้
โอ้เลยเลยบ่ขี้ที่
สามหลอดได้สามหลอดใส่มาสามมือ
บายหาเปล่าอะไรใส่ได้เป็นอาทิตย์อยู่เด้อ
เขาใส่บ่ขี้ใส่บ่ขี้ที่บ่
กันใส่ กันแดดก็ใส่เป็นเดือนหมดนะ
มันมันดีอย่างหนึ่งมัน
หนากันหน่อย
มันมันมันเวลาเหงื่อออกมันบ่มันบ่มันมันบ่อันนั้น
เออ มันมาลอกออกได้
แม่นอืม
มันบ่ออกมันมันติดทนนานทั้งวัน
อ่า แม่นเออหน้ามันขาว
ยังมาแรงมายังมาแรงมาเอาสบู่อีกสบู่ล้างหน้า
บ่โอ
บ่นอเจ้าจังร้อขึ้นรอขึ้น
ว้ายธรรมดาที่ไหนล่ะ อันนี้น้ำมาอาบเลยนี่น้ำมาอาบ
การอาบอะไรก็มาท่าอย่างก็มากินข้าวของเช้ามันก็ลืมข้าว
โอ้วาสันเหาะโอ้
อ่า
แต่ก็เลยนางอยู่ บ่ได้ท่าอย่าง ไปเบิ่งดาราเข้าไปของเราเนี่ยคนไปเรียนกินก็กินหาไป แต่ในเสาร์ในวัดดารา
ธุรการธุรการลานปู เข้ามาแล้ว ไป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  เฮ็ดหลังคามันแล้ว มาแล้วมาแล้วป้าไปเฮ็ดหลังคามันแล้วธุรการ ธุรการลานองค์ปู่คนใหม่ครับผม โอ้ยเต็มหนาเลยเนี่ยไปไป
เต็ม
นั่นแล้วเฮ็ดปีกเฮ็ดหยังให้มันเรียบร้อย แล้วค่อยได้อันสร้างไอ้แผ่นมาที่
ฮา
ธุรการยาเต็มหนา ธุรการลานองค์ปู่ ยาชิ
อะไรอะไรนะอันนี้อันนี้อะไรนะ
ธุรการลานองค์ปู่
อันอะ เออธุรการลานองค์ปู่ไม่
คนใหม่ เออยาเต็มนาเต็มยุ่งเด้อเบิ่งครับผมพี่น้องตัดยางเลย
เจ้าของที่พี่สกี
เจ้าเบิ่งนี่
อะไรเขาเอิ้นว่าอะไรนะ
เจ้าท่าไปครีมกันแดดเบิ่งหน้าเคยขาวอองตองในครีมกันแดดที่พี่
ลุงก็หน้าขาวขึ้นแล้วนี่
เออ
หน้าขาวแล้วขนาดหญ้าเต็มหน้าเลยนี่
ยาเต็มหนาอยู่
อ้าไปเฮาป้าแตนเบิ่งไป รกหญ้า
อย่าชี้หัวเราะเยอะ
เอาทงหญ้าเนี่ยหญ้าเต็มหน้าไปเอาป้าแตนเบิ่งไป
มีคนอยู่ร้านกาแฟป่ะลุง
โอ
ลุงไอ้มีคนอ้ยู่ร้านกาแฟป่ะครับผมร้านกาแฟครับผม
ย ทกหญ้าหญ้าเต็มหน้า
คนสวนนี่หล่อขนาดเนาะคนสวนนี่เนาะ
บ่ทันได้เปิดครับ
บ้านได้เปิดป่ะโอ้เพิ่น
อืม อีหยังกะกูนี่
เพิ่นจะกินกาแฟเหรอเนี่ยในบ้านได้เปิดจังไหน
ยังอีกไม่เรียบร้อยนะอีกเยอะเลยนะเนี่ยทำอะไรอยู่
เอาลุงวันเอาจัดการ
เจ้าไปตรวจงานแล้วบ่แล้วแล้วล่ะเด้อ
ตัดก็ตัดให้เรียบร้อยไปทั้งหมดอย่าค้างคาไว้
อย่า
เออ
กล้าไว้
คนอื่นจะได้ไม่ต้องทำอีก
มึงมึงเมื่อวานเมื่อวานเด็กอู้งานบ่ลุงพันธุ์
เออเมื่อวานก็
เมื่อวานไม่อยู่ใช่ไหม
เออ
เออเมื่อวานไม่อยู่อ่ะเอออู้งาน
ไม่ได้อู้ ฝนตก
วันนี้ลุงพันธุ์จัดการเลยอ่ะ
มาวันนี้เลย
อ่าใช่
ตั้งแต่เช้าตั้งตั้งแต่เมื่อ
มายกให้
เอา
คืนเมื่อคืนจนมือ
ยกให้ มายกให้
โอ้ได้เลยครับตอนนี้
ยกให้ยกหน้าที่ให้ ยก
ยกหน้าที่ให้ยก
ยกหน้าที่ให้แล้ว
เบอร์สี่สิบสามครับพี่น้องโอ้ยคุณอ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะโอ้ออกฟุตเวิร์กแล้ว
ยกหน้าที่ให้แล้ว เอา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 
อ๋อยังมีแห้งอยู่ตัวนี้
เอา
ถอยถอย
ขนาดไม่ได้กินข้าวเช้ายังมีแห้งอยู่ตัวนี้
ละเมอตั้งแต่ตีหนึ่งมาแล้ว
โอ้ตกแตกเลยนี่มา
ฮะ
ละเมอตั้งแต่ตีหนึ่งมาแล้ว
ลูกหินบ่
อืม
เออเพิงกันแล้วไปไปล้างหน้า
อัน บัวได้อยู่สามเม็ดบ่มีนอกนั้นจะส่งเพิ่มเติม
มันพ่อวะล่ะ
ยกเอามาใส่ตัวใต้เขาบอกว่าเขาเอามาสองอันมันลายบ่คือกัน แต่ระเบียบ
ลายบ่คือกัน
เดี๋ยวเอาลายใดผมก็เลยเอาลายตามนี้นะเมื่อเช้าผมได้เอาไปไทย
คือบ่เอาแบบมันไปเบิ่งให้เจ้าเบิ่ง
เอาเจ้าคือบ่ไปนำ
ได้แล้ว
เอา
ได้มาแล้วตรงแบบเรียบร้อย ไม่ต้องไปถามอันนั้นน่ะได้มาตรงประเด็น
เอาเอา
มีตังทอนนั้นไม่เอาก็จะใส่กระเป๋า
ว่าให้ไปจันหั่น
เอาก็ผมก็รับมาจากทางคุณลุง
เอา เอาให้ป้าแตนแล้วก็เอาบินให้เพื่อนนำเพื่อนยังถามหาบินอยู่ซื้อของกันว่าฮะ
ไปกินข้าวแล้วให้ไปตัดหญ้าต่อนะ เอาคือมีอันนี้นี่มันไปถึงยังมาอีกแล้ว
โอ้มันกระเด็นใส่
โอ้โห
จะให้ไม่ให้
จะกินจะกินไหมข้าวอะ
ให้ มานี่เดี๋ยวมันจะลืมโย่เลยเสียวอยู่เรื่อยเลยคนนี้
เอาเกิบลุงไปสิเลย
พอดีเป็นปัญหา ใช้จ่ายตามนั้น
เอาเห็น หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งอยู่เมื่อกี้ไปใส่เหรอ
เดี๋ยวมันเดินทางกลับแล้ว
มือละไร
เอา
ครับ
เขามือละได้เขามาอันนั้นเขาก็พาได้มือ
เมื่อไหร่แท้
แต่คิดว่าห้ามมารับแม่พี่แม่พี่ไม่ได้มือแล้วก็ เขาก็มือเลยล่ะ
โอ้ท่านได้คุยได้จาเดียวเขามือเลย
ไม่ได้คุยเดี๋ยวซ้ำ
ยังเฮ็ดงานอยู่เนาะสู่ท่าในกระบอกเนาะ
เออเขายังละมาไม่วันเขาละมาไม่วันที่สิบเก้าลุง
ฝ่ามือสบ้าฝ่ามือสบ้า
เขาบอกว่าเขาจะมาวันที่สิบเก้าเขามือดำนา
อันนี้ไว้ของใครบ้างเนี่ย
อันนี้ของนิตยา ของคุณวลีสั่งให้จากแม่เบ้น
อืมก็ถามหาอยู่
ให้นิตยาเออนั่นแหละ กินข้าวอยู่บ่จะไปทำกับข้าวมาให้
โอ้ยเมื่อยป่านนี้มันก็บ่เหลือแล้วเนาะ
<laughs> อาจจะไปทำให้ อ่า
ต้องหันท่อมานี้ว่าน้ำมัน น้ำกลิ่นอะไรเนี่ยนะ ล้างถ้วยล้างชามอะไร ตรงนี้ เดี๋ยวจมน้ำหรือเปล่า โคมขุดมั้ง
มันจะเป็นเฉพาะหน้าฝนหรือเปล่า
โคขุดรอบไปนี่ขุดรอบนี้แป๊บนึง พี่แอนว่าอะไรนะเมื่อเช้า
อ๋อดาด้าจะเอายามาใส่นี่ ต้มพริก